สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมา จ็อกกิ้งนะครับ ผมเป็นคนมีปัญหาทางด้านสายตานะครับ ก็คือสายตาสั้น แต่ผมก็สามารถ จ็อกกิ้งได้ออกกำลังกายได้สบายไร้กังวล เพราะว่าผมมี แว่น สายตาสำหรับ ออกกำลังกายแบบมีสายรัดนะครับ ก็ขาดทำให้อุปสรรคในการออกกำลังกายผมก็ หายไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า แว่นออกกำลังกายของเรานะครับ มัน เป็นยังไง เดี๋ยวเรา จอดแป๊บหนึ่ง พักแป๊บหนึ่งก่อน ครับ ครับ เดี๋ยวผมหามุมแป๊บนึงเพื่อที่จะ ได้ ไม่สอนย้อนแสงนะครับ โอเค นะครับอย่างนี้ แว่นสายตา สำหรับออกกำลังกายแบบมีสายรัดนะครับอันนี้เราก็จะดูกัน ตัวแว่นนะครับทำด้วย พลาสติกเกรด A อย่างดี นะครับ อยู่ที่เนื้อพลาสติก แข็งแรงทนทานนะครับ บริเวณ ที่ โครงจมูกนะครับ ก็จะมี ยาง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นยางหนา สำหรับ ป้องกัน จมูกได้รับแรงกระแทกนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมียางรอง นะครับก็จะมียางรองสำหรับการบีบขมับนะครับ แล้วเราก็จะมีสายรัด เป็นยางยืด นะครับ ปรับขนาดได้ นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าเนื่องจากเป็นยางยืดแบบซักได้นะครับ เราเล่นกีฬามาเหงื่อเยอะๆ เราก็สามารถนำไปซักได้ไม่มีกลิ่นอับชื้นนะครับ นี่ก็ตัวเลนส์ก็เป็นเลนส์สายตาแจ้งค่าสายตามานะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีปัญหาในการ ออกกำลังกาย นะครับ เพราะว่าเราจะต้องเรื่องแว่นบ้างเรื่อง ความไม่สะดวกของแว่นเราบ้างนะครับ ตอนนี้เรามีแล้ว แว่นสายตา สำหรับออกกำลังกายแบบมีสายรัดนะครับ ท่านใดสนใจ ก็ติดต่อมานะครับ จะซื้อไปหาไปใช้ เพื่อให้เราออกกำลังกายได้อย่างมีความสุขก็เชิญนะครับ ขอบคุณครับ